โอ้ ก้านคอสิครับ นี่กะ โอ้
ออกมา
สวัสดีครับอ่าวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับมาลุยกันทำแล้วเนอะครับแก้มือนอนคืนเนาะคืนที่ผ่านมาหมูแก้วไอ้แก้วไอ้เกตเขานะครับวันนี้หลายคน นี่ก็ยินดีต้อนรับครับใจมันหุ่ม Channel โอ้มาลุยกันนะครับวันนี้ เออเอามันแม่นมันมันนี่นะ เออ แล้วมีคนแขกพิเศษเขานอนในรถ ครับวันนี้มาใส่กับฟันกันนะครับจัดกันไปยาวๆนะจุด นี่ แรงวันเสาร์ แก้มือเหมือนกันทั้งสีเนาะนี่ผมผ่านเนาะ เนาะพอไอ้เดนบนล้อเตรียมหาวตากหนูนะ เออเนาะ โอ้จะปอตากว่ะ เอ้าก็ว่ากันไปนะครับโอเคครับบึด เรื่องนี้มันใส่กันหมดละนะครับ มันตัวอย่างลูกสีเขา บึดก็มาลุ้นกันพอนะครับเพื่อจะได้มีออเดอร์นี่ส่งให้ เอฟ ซี นักๆนะหลายๆคนที่สั่งจองเข้ามานะครับใจเย็นนะครับ ทำเต็มที่ครับ ลักส่ง แขกพิเศษเนาะ ไปปิดงานแต่งมาวะเนี่ย ขอพักกัน อันนี้มันใส่กับฟันกันหลายคนไทยจำนวนนะครับเนาะ อันนี้ขอบคุณปีวันนะครับได้เต้นมาแล้วนะครับเนอนี่นะครับหมก ได้กันเมยกันหมอกนะครับตกใส่หัวย้ำคำคืนเนาะ นะครับโอ้สปอนเซอร์แล้วเขาใจดีแต่นะครับ ต้องคงพ้นจัดหนักนะครับ สั่งมาหลายวันละเขากำลังมาส่งนะครับ ถือว่าแข็งแรงดีเหมือนกันนะครับ ใช้ประโยชน์ได้นะครับน้องๆนะครับขอบคุณจัดหนักครับปีวันครับ ไปเราจะกระจายกันไปแล้วครับรอบแรก <coughs> เออ อย่างนั้นอุ้ย ไหนว่าจะไปใจด้วยกัน ห้องมา ลูกกินเหล้าโป๊ไปกินเหล้าเนอะ รับก็รับเลย อ่ารอบนี้คุยกับเสียงเกตคนนะครับ รุ่นกันพอ นี่เดือดแจ้งเหมือนเดิมนะครับโอ้ ไหนเป็นไง หนูชูมั้ง เดี๋ยวนะ โอ้นี่เป็นหนูต้องขาวนะครับ อันนี้ผมเอา
ง่ายไปขึ้นนะ
ละเสียงเกตทำงานแล้วครับ โอ้ ก้านคอสิครับ นี่กะนะ โอ้
ออกใหม่ครับนี่อุ่นอยู่
ได้ได้ได้ ใส่กันนังงาม ตัวแรกตัวแรกครับของเกตมันโอ้อุ่นอยู่ อากาศมันเย็นธรรมดานูนมันเหมือนมันจะแข็งเลย มัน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  ครับ เอฟ ซี ที่สร้างหนู <laughs> ก็ลุ้นแต่หลังจะได้กอไม่ได้กอ ครับเดี๋ยวเป็นยังครับทรงนะครับ ว่ากันมาข้ามไม่เล่มเดียวเหมาะ ไป มาเก็บหลับนี่หมดแล้วนะครับ หนึ่งตัวหนึ่งแต้ม อย่างนี้นะครับหลบลึกยังมีอยู่ เส้นเวียดถอยมาติดติด เวียด เดี๋ยวพักกัน เอาเล็กนี่จะได้ใจงานก่อนเนาะ โอ้โห กี่ตัวกันรอบนี้
โอ้ด้วย
อันเลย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  โอ้ตัวใหญ่เนาะ
ไปกินแล้วครับ
ตัวเดียวเหมือนกัน
เออมันบอกค่อยเอานะครับนี่หนาวนะครับ
แม่นแม่น กำลังจะออก
เดี๋ยวมันเจ้าลงไปนะครับ
เอา ลูกสี ไก่ด้วยวันนี้
เฮ็ดเหมือนกัน
ฮะ โอ้ยินดีต้อนรับครับผมเป็นเวทตัวมาละ เพื่อกำลังใจทีมงานเรา ฮิตเหมือนกันเนาะอย่างนี้นะ นะเดี๋ยวรุ่นกันนะครับพอของลุงสีกันลุงสี
เป็นได้ของเรา
ลุงสีกับปิ๊กมาละโอ้ลุงสีกันหนึ่งตัว <laughs> คนละตัวละตัว โอเคแต่อดเอาเนาะ ครับมันยังมีรอบลึกอยู่นะครับ
มันออก ตรงนี้นี่นะ ขุย นั่งควักเนี่ยปัดปัดปัดมาเนี่ย เนี่ยขุยมันอย่างนี้เนี่ยพอมันว่าขุยแล้วเนี่ย
อยู่อยู่ลายปุ่นกับฟันอยู่ลายพี่ ไหนล่ะนี่เวลา ไหนเออเดี๋ยวก่อนนะเวลาคั่วมันแล้วเป็นไหนพ่อง โอ้เนื้อสดสดโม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 
เลยครับ
อืมได้ได้
เลยครับเนาะ
อ่า เออ อันนี้อันแก้วครับเกตมันจะไปก่อนนะครับเนอะรอบสอง เดี๋ยวจะต้อยลุงสีนะครับ เกตนี่อย่างไก่น้อย อย่างไก่ไก่ก็ลุงสีเนี่ยเอาเหรอแล้วตอนใดอะ เอานะครับ หัวเกตติดถนน <laughs> ก็ว่าจะไกลๆ เท่าไหร่นะลุงสีเนาะ
เอออันเป็นร่อนไก่ไปหาไก่จะได้ ลุง
เอาจัดกันไปครับรุ่นรุ่นกันนะครับผมได้หลายๆนะครับเนาะ มา แก้วมาโอ้ตัวนี้นี่ส่งได้อยู่เนาะ สี่ตัวโลเออไงอยู่โอเค โอ้รุ่นนี้เกตเหมือนกัน
เออบางคนก็บอกเหมือนกับว่าตัวบ่ต้อง
มันต้องรอน้ำค้อนนะครับมันถึงจะนักตรงนี้จังใจเย็นๆนะครับอ่า
นักสามกิโลไปป่ะ
โอ้เดือดสั่งมานะครับกินของธรรมชาตินะครับเนาะ
ไอ้
เอฟ ซี หลายๆคนหลายๆท่านที่ได้รับของแล้วเพิ่นก็ว่าโอ้สุดยอดสุดยอดนะครับ ธรรมชาติแท้ๆนะครับ หนาว มาละเสียนเกต แหมรอบก็ เสียนเกต ใจแหมรอบก็ ใจแหมรอบก็ เดือดนะครับ มารุ่นกันพอครับ อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยเป็นกำลังใจคือ เอฟ ซี ที่สั่ง หนูมาหน่อยนะครับทยอยกันมาเรื่อยๆ ตัวขนาดไหน โอ้ ได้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 นี่สามตัวรู้ใส่นี่นะ อืม
ได้ปุ่นกับปลาเข็มกะ
เจ๊ โอ้ ได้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 สุดยอดสุดยอด อืม แต่เดี๋ยวตาปรมาจารย์ละ เสียนสี ผู้จะเป็นจังได นะครับมาทยอยกันมาเมื่อครั้งที่เขาบด ได้ไปถ่ายคลิปตอนนี้อันนี้นักมันเดินไกลนะครับสามสี่คนนี่นะครับแต่ละคนก็เป็นตี ห่างกัน ครับมันบ่ใกล้กันนะครับ
ไปไหนมู
ไปแล้วครับทีมงานใจมันหุ่มชาแนลจะได้ก็ฝากกดติดตามน้องๆเขาด้วยนะครับเนอะโอ้นี่นะครับเป็น หลากหลายเขาต้องดูแบบ <coughs> อย่างก็หลายๆคนนะครับเนาะที่ทายคำกันนะครับเออเป็นได้พ่อง เอาสู้ๆมันๆ
ขอบคุณครับ
ครับผมสุดยอด เดินเข้าไปก็ลงสีอยู่นะครับ หอยเกณฑ์อย่างใกล้ติดถนน <laughs> สองกิโลไปหน่อย ไปรุ่นของลุงสีต่อนะครับ รอบที่สอง เออลุงคำตั้งได้ไว้ว่องโอ้นี่เหรอ เย็นเย็นประมาณเย็นประมาณสิบ กว่าองศาครับสิบน้อยๆมันลมด้วยนะครับโทษครับ อยู่
นี่นะนี่นะ
งามนำไป ขี้หน้าเนี่ย ใส่ดัก
ใส่ที่
ปากหูเลยนี่ครับ
ใส่ใส่ ปลาคูโน่น
อืมหมอชิดเนาะ
เตียวเห็นไหม
อืม
กลางเตียวเลย
ก็ยัง รถไฟสายใหม่มาจังไห้ลูกหนูตามเลย
ดักดักเนี่ยนะ ย้อนมาใส่เจ้า
อืม สองสองวันที่ผ่านมานี่ออกกำลังกันขนาดนัก โอ้นะครับเดี๋ยวพัก ไฟมิ่งมิ่ง <laughs> เจ๊กไก่ร้อยอย่างอ่ะ
มันไก่เนาะ
อดเอาอดเอา เอฟ ซี ติดสั่งนะครับโอเดอร์ หน้ามันค้อนเข้าหน้ามันเข้านาเนาะลุงเนาะ
ดูเขาน้ำก่อน
ครับน้ำเข้านาเห็นน้อยครับ
ก้อน มันจะก้อน
เอฟ ซีบางคนก็บอกว่า แถวเชียงไฮ้เนี่ยบอกว่ากินปีนี้เนอะหนู มันจะกินปีนี้นะหนู <laughs> ครับใจเย็นครับ เหลือเวลาแหมสิบวัน
ที่หนึ่งที่สองเนี่ย
เออน่าจะส่งตัน
มกรา มกรา
ครับ อย่างปลาขี้ไถ่ให้ไถ่เอาอุ่ยมาด้วยสักรอบเฮ้ยเนาะ รับเพียละ อืม แต่ว่าเริ่มมีการที่ว่าจะจำได้หนู <laughs> จะเกี่ยวไปติ๊ก แฝกเหมือนกัน <coughs> เร็วมาเนี่ยมันเคยผ่านคืนสิบกว่าตัวสิบกว่าตัว อ่ะรอบนี้ของสีฟ้าไว้ เอาเจ้าเจอกัน ครับคนรุ่นกันหลายๆคนมากันหลายๆคนนี่นะครับเนาะมีสิทธิ์รุ่นหนักนะครับ ถึงไอ้แก้วถึงไอ้เกต ฟ้าว
ได้
เออ คนคนก็เฮ้ยเวทวิ่งแล้วไง โอ้ยังไม่ได้ยินเสียงรถของเราเหรอ
ครับนะ
โอเค เจ้าปะกันนะครับ
แม่
โอ้ทีมงานใจบนหุ่มก็มาได้ มาเจ้าเนาะ ไปรอบนี้ก็บ่คุ้มละนะครับ
ขาว
สีแก้เสื้อแก้ผ้านอนละ พักผ่อน
ผมไปดูน้ำมูก
พักผ่อนกันก่อนอ่ะ
ถึงขั้นนี้แล้วก็
เอามาเจ้าว่ากันกำนะครับ โอ้ นี่ก็ตีหนึ่งนะครับน้องคนต่างพักผ่อนละนะครับ โอเคงั้นหกเจอกันนะครับเน้อนะครับ หนาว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  โอ้น้องเบาก่อน ครับ อุ้ย นี่นะครับโดยการสนับสนุนของปีวันเนอ ลมบอกเข้า หลักสองหน่อย ครับดีก่อน โอเคเหรอ
จะนอนนะ อ๋อ
หมอนอนถามรับดีก่อน
ดีอยู่ครับ
โอเคพักผ่อนเนอะ เอา <laughs> เป็นห่วงมัน เหมือนมันจะพดมาไปคาบที่นี่มากัน โอเคครับนี่ตีสองไปละ พักผ่อนนะครับน้องผมเจ้าเจอกันนะครับ เจ้าเห็นวันนั้นนะครับเนอะ ทีมงาน ครับ แต่ละคนกระจัดกระจาย เก็บกับฟันกันแล้วครับ โอ้หนาว สี่จะไปเก็บเหมือนกัน ไม่หัวไปเก็บนะน้องเนาะ ไปต้องไปเก็บครับ รุ่นกันพอ งั้นไงเก็บครับคืน สามตัว งูจะออกทางไหนเนาะ หลายคนของสี ก็มีรุ่นเกตก็มีรุ่นนะครับ มันล้มเลยเจ้านี่ โอ้ยเนาะ เจ้านี่ของไอ้เกตก็ยังทำงาน โอ้ ให้เกตไปเก็บโซนคนสองหลัง นะครับ นั่นเนาะ ไป ไปทางใดหุ่น เออ โอ้ ตักปากต่อนี่ก็ยังมันลั่น ในเก็บเก็บเลยเนอะ ทำหลังท้ายเนาะ ว่า ที่ธรรมดาเหมือนกับใส่กับฟันเลย โอ้ยเอาน้ำเข้าหน้าก่อนนะครับหน่อย มันจะมาโค่นคันใหญ่ๆอย่างนี้นะ รุ่นของน้องสีเขานะครับแก้วเขา ไม่ได้ติดไม่ติดมือ อย่างไม่วันนี่คือสีไทยไก่ อุ้นครับรถจอด สิพักกัน เอา โอ้ยสามตัว สามตัวนี่ก็ประมาณ กิโลนะครับนี่นะครับ กิโลน้อยๆขีดสองขีด โอ้สุดยอดเลยเก็บของ แล้วพอแก้วก็ ต้องสี รถเต่าไฟหนาวเจ้านี่ หลวมนี่ไม่นี่เดี๋ยวห่อเก็บออกนะครับ แก้วออกมาแล้วครับ โอ้ทีมงานใจมันหุ่ม เล็กก็จัดดี <laughs> ถัก นี่มีไข่นะครับหนู แล้วไงเอ้าติดมือมั้ตัวเดียวหมอ อืม เก็บเต้นละ ฟังไว้ก่อน มีภารกิจของเจ้านี่นะครับวันอาทิตย์ ไปเจ้าไปหกคนหนึ่ง เออของของอันเกมของ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ใส่นี่ เนาะ โอ้งามอยู่ครับ เผา ลกขน ที่ถุงว่าหัว เมื่อกี้สักตัว มั่วตั้งต้นมั่วไกลๆขึ้นมา เออ มันจะโมงเนาะค่อนเตอะ
นี่ นี่ด่าก่อนน้องนั่น
นั่นเนาะ ใส่นัก
อันนี้ อันนี้
รุ่นเดียวกันทั้งนั้น เออโอเคโอเค โอ้ใจมันโหมไปได้ของหัว ตัวสองตัว มันมีแก้มือเนาะ
ครับ
เออนั่น ครับ เป็นไรอืม
มีแก้มือแน่นอนครับ
อืม หลังพื้นห้างไม่เหลือแล้วก็ ขนดังเลยอุกอักอุกอัก อุ้ยผมพร้อมยังขนนี่
นอนก็ไม่รับคืนแล้ว
นอนมันรับเถอะ
หนาว
อ่ะนะครับเก็บบรรยากาศนะครับมาใส่กับฟันต้นเนื่องกันเลยช่วงนี้นะครับ มันก็ตักเบนตักตั้งเบ็ดตั้งอย่างก็ไม่ได้ไปนะครับเนาะมีกับฟันนะครับที่น่าจะได้รุ่น นะครับ บรรยากาศน้ำเจ้าทีมงาน โอ้ <laughs> เออ ได้สามตัวกูคน <laughs> จัดกันกระจาย โอ้เป็นยังนะครับเดี๋ยวผมมาแก้มือกันใหม่นะครับใจเย็นนะครับตามออเดอร์นะครับเน้อนี่นะครับก็หันอยู่เนาะ แต่ว่าก็บอกไปแล้วนะครับว่ามันไม่ค่อยได้นักนะครับ ครับวันนี้ก็บรรยากาศยามเช้านะผมจะกลับก่อนเพราะลูกศิษย์เขา ออกตัวจ้าหน่อยนะครับ ผมต้องเก็บ อย่างไรอย่าง เอ๊ะช่วยกันเต้นครับ อ่าแล้วขอบคุณอยู่วันนำกันนะครับเน้อนะครับพี่สาวดีนะฮักนะครับ สนับสนุนน้องๆมา ครับ เอ๋ครับใครชอบบรรยากาศบ้านๆนี้หากินแบบบ้านๆนี้นะครับฝากกดติดตามก็ช่องชีวิตคนนอก แอมช่องคือช่องชีวิตคนนอก เอฟ ซี เลยนะครับ เดี๋ยวน้องมีแก้มือแหมนะครับทำไปหาใหม่ใหม่ๆที่เขายังไม่เคยไปอันนี้มาซ้ำเขานะครับมันกันเลยหนูใหญ่มันบ่ค่อยออก นะครับโอเคครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเน้อกดติดตามเขาช่องชีวิตคนนอก แอมช่องคือช่องชีวิตคนนอก เอฟ ซี เลยนะครับ แล้วก็ฝากทีมงานใจมันหุ่ม Channel ด้วยนะครับเน้อนะครับน้องๆ เปิดช่องใหม่ครับผม โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ